มาอีกแล้วครับ
บ่ครับ
แห่งสูงแห่งหนาวแห่งลมแรง พื้นที่วัดป่าโนนสวรรค์ครับ วัดป่าโนนสวรรค์ตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมจะอยู่ประมาณชั้นที่ ชั้นที่หกนะครับนี่เพราะว่าบันไดอยู่สุด บันไดสุดแล้วนะครับ นี่ตรงทางเขาครับ อุโบสถนะครับศาลาหลังเก่าหลังใหม่เคียงข้างกัน รอบคางนะครับรอบคาง รอบคางครับพี่น้องเกี่ยวเขาก็เสร็จไปหลายแล้วนะครับ รอบคาง โรงเรียนทุ่งเขาหลวงวิทยาคมนะครับตรงนั้น นี่ เขา สูงๆหลายๆนี่เป็นชุมชนบ้านยางดอครับหมู่ที่สี่ตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ครับมาเยี่ยมชมได้เด้อครับพี่น้องครับ เปิดให้พี่น้องได้ เข้ากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มือนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงแลง เรียนเชิญครับ เอ้ย ลมหายลมขึ้น พูดครับนี่ด้านหลัง นี่ด้านหลังก็เกี่ยวเขาเจ็ดไปหลายแล้วนะครับ ด้านล่างก็มีให้พี่น้องได้ย่างรอบแล้วครับ เรียนเชิญนะครับเด้อกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์